ต่อไปพวกสองคับเตรียมตัวเสต็ปนี้หน้าหลังก่อนนะสีสังเสต็ปนี้หน้าหลังเสต็ปนี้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 โอ้โหต่อไปเสต็ปนี้หน้าหลังแล้วก็เสต็ปพัดไว้นะ่เสต็ปนี้หน้าเสต็ปพัดไว้เสตปนี้หลัง จสดิจชัดไว้จสดิจนี่หน้าจสดิจชัดจสดิจนี่จสดิจชัดมาพ่อโหรเฮ้ยท่าต่อไปขอเป็นล็อกแบ็กนะครับล็อกแบ็กแล้วสายแท็บมาโบ้ล็อกแบ็กดิ้ขาขวาออกมาโบ้ล็อกแบ็กใหม่ล็อกสายต้องหุบ สีสาสล็อกแสีสาสาวาวาสป้ีบบขวสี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  c ีสีสีสสีสีสาสีสีสีสสีสาสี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 สาสีสอเีสีาีสีกันนะครับสเตีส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 ้สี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 นลลลลสีลีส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 แสสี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 ลีลสีสีสีสัสีสีสสี เตรียมตัวสีวสาวสน้านะล็อกหลังจับพุ้ไซ้ายมัมโบขาขวาเอาหายใจเย็นๆเอามาโูทา่าสตินีน้าลนะ็อกแบ็กจับพุ้งซ้ายมัมโบขวาใจเย็นๆสีสวสองสตินีล็อกแบ็กจับพุ้ไซ้า มัมโบ่เอาเกตต่อไปจากทา่านนี้เรียนท่าใหม่สีสามเต็ปนี้ธรรมดาชัดไว้มาร์ชหกสีสามเต็ปนี้ชัดแบ็คมาร์ชสีสามเต็ปนีมีชัดมาร์ชมัมโบสเต็ปนีมีชัดมาร์ชมัมโบ่เอาใหม่ สเตปนี้นีทัดมัมโบเอาใหม่นะสเตปนี้ทัดลงนีเราทัดมัมโบเอาใหม่สเตปนี้ทัดลงนีทัดมัมโบเอามารวมนะครับตั้งแต่สเตปนี้ท่าแรกเอามารวมนีทัดเตรียมตัวสีสาสเตปนี้น้าหลักล็อกแบก็คจับบลิ้ง สเตปนี้แล้วทัดนี่แล้ทัดมารโบโอเคสีสาสเตปนี้ใหม่นี่ล็อกแบ็กดบับบลูไซส์สเตปนี้ทัดแบ็กมัมโบโอเคสีสาสเตปนี้ใหม่ล็อกแบ็กดบับบลูไซส์ครัสเตปตนี้ทัดแบ็กวีเซ็ปมัมโบมาร วีหลังด้วยนะวีหลังด้วยนะใจะเย็นนะเอาใหม่นะพอเราเสร็จนีเสร็จนีเสร็จสายแถบลงมาวี ee, ขาซ้ายนะครับวีแบ็ด้านหลังมาร์ทไว้โอเคนีเสร็จแถบลงมาขาซ้ายวีเดียบตัวครับเอาใหม่ตั้งแต่แรกสี่สามสติปีล็อกแบ็กล็อกแบ็กระพุ้งใสสติปี พัดลงมาวีแบ็คหมัดมัมปุ๊บซ้ายโอเคเอาไปขวาสีสามสองสติปนี้นะล็อกแบ็คจากปุ๊บซ้ายครับสติปนี้พัดลงมาวีแบ็คมามโบประมาณนี้ประมาณนี้ต่อไปนะครับเพิ่มบล็อกเต็ปเข้ามาเตรียมตัวสีสามบล็อกเต็ป ล็อกเสร็จมังโก้บล็อกเสร็จบล็อกเสร็จแล้วมังโก้โอเควีแบ็กเสร็จเพืบล็อกเสร็จเข้าไปอีกหนึ่งข้านะครับสเต็ปนี้เสร็จชัดลงมาแล้ววีขาซ้ายด้านหลังจบแล้วต่อบล็อกเสร็จอีกหนึ่งข้าเรียมตัวครับสีสามสต็ปนี้น้าล็อกแบ็กดับเบิลไซส์สเต็ปนี้วีแบก็กบล็อกเสร็จ มัมโบได้ยังเอามาดูดีๆนะวีด้านหลังเสร็จย,ยกขึ้นไปบล็อกเร็บสี่สามสติปนีนะล็อกแบ็กดับบลิคสายสติปนีแถบมาวีแบ็กบล็อกเร็บมัมโบต่อจากตัวนี้นะครับไปเก็บมัมโบฝั่งโน้นนะ ต่อจากบล Saint ็อกเต็บเป็นเกลไฟเลยนะครับเราจะตัดการดีเซนเกลไฟมาโบไปทางซ้ายเราไม่พิเศษท่านี้นะตั้งแต่แรกสเติ๊นีหน้าล็อกแบ็คจากโป๊ดซ้์สเติ๊นีแอดแบ็คลงวีแบ็คบล็อกเต็บเรียบมาโบมาร์มาโบโฮออกไปแล้วเอาไหม ส,สีตาสติบนีหนะ้าล็อกหลังัาปุ๊ไซสาสติตมีอัดลง V back ล็อกเต็มด้วยบานบัมโบปบัมโบสซาสายแล้วสายเยนขอท้ายเลยเตรืยองตัวส,สีตาสติบนีหนะ้าล็อก back หลังกับปุ๊ไนซะ ตินี่พัดแบกลง V แบ็คร็อกเซปเวไบโปมัมโบโฮเฮ้ยเอาใหม่กาซ้ายย้าซสายย้อสายสี่สามสองสติปนี้ล็อกหลังจับพุทสายสติปนี่ครับพัดแบกลงวีแบ็ back, ครับล็อกเซปเก็บไบโป ปัมปุก๊กาขวเอ้อเอาใหม่ขาซ้ายขาซ้าย,าย,ายสี่สองสองเส็สสตินี่อเส็ตินี่ทัดแบ็ควีแบ็คล็อกเส็จเวฟบบมัมปบมัมโบโอโอเคสมมุติว่าบล็อกสองเราได้นะ ระดับกลางไปได้แล้วรวมนะครับรวมบล็อกสองขวากสายสีสามสเต็ปนี่ล็อกแบ็กจับปุ๊บสายสเต็ปนี่ทัดลงวีแบ็กบล็อกเส็จบล็อกเสร็จเวโปสายระวังสเต็ปนี่ล็อกแบ็กจับปุ๊บสายสเต็ปนี่ทัดแบ็กลงวีแบ็กบล็อกเส็จเวโปเวบโบ เสร็จติดนี่ไหมจ้าล็อกแบ็กดาบุกซ้าเสร็จติดนี่พัดแบ็กวีแบ็กล็อกเสร็จเบรโปเย้สร็นี่ล็อกแบ็กซายสร็นี่พัดลงวีแบ็กล็อกเสร็จเบรโปฮึ่สริดนี่ล็อกแบ็กดาบุกซ้าเสร็จติดนี่ ขาแบกได้วางเรโปสเต็ปมีทัดเป็นสัญชาตลงได้น้าเลยยกทัดลงีแบกบล็อกสเต็ปเรโบฝ่ายใหม่ครับนี่บล็อกแบกจาปุ๊ไซ้ายสเต็ปนี่ทัดแบกีหลังบล็อกสเต็ปเรโปเอ๊ะ

lùn ngược lại, v back, box step, cable, cuối cùng thái, quả trái, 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 trái,